สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้นะคะก็กลับมากับเกม Roblox ใน map ที่เออเป็น map tycoon ที่เราต้องเลือกโรงงานไป เออเป็นนางฟ้าแบบสีอะไรดีมาดูกัน เขาก็จะมีนางฟ้าสีเขียวสีม่วงนะคะทุกคนนะแล้วก็สีฟ้า อืม เอาสีไหนดีกังวลแล้วสิทุกคน อุ้ย <laughs> ขอเอาเป็นสีม่วงค่ะ นี่ทุกคนกำลังเดินเข้าไปอย่างช้าๆ <laughs> อุ้ยมีเงินให้เก็บ นี่สีส้มก็ว่างนะทุกคน ที่จริงอะแต่ว่าน้องมิวจะเอาอันนี้ นี่มาเก็บเงินกัน นี่ ฮึบอ่าแล้วก็ได้เครื่องจักรฟรีนะคะ นี่เลยทุกคน เอ่อ เดี๋ยวน้องมิวเก็บเงินเกินนะคะทุกคนนะที่มันโปรยลงมา <laughs> นี่เลยทุกคนปึ๊บ เอ้ยเจะได้แปดสิบห้าแล้วว่า นี่เลยงั้นเรานะคะก็จะมาซื้อตัวนี้อึ๊บนี่เอาเงินไปด้วยทุกคน <laughs> ร้อยห้าสิบหรอ อืม ลองอ่ะ <laughs> ร้อยห้าสิบ เอ่อ ร้อยห้าสิบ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  <laughs> เอ่อ นี่ไงทุกคนเอาอันนี้ก่อนนะคะ นี่เลยทุกคน ปึ๊บ อึ๊บ โอเค ทึบ เฮ้ย บล็อกตั้งแพงนะตั้งร้อยหนึ่งทุกคน อืม โอเคร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ ทึบโอ้ยคัน <laughs> ทึบนี่เลยทุกคน ปึ๊บ นี่ เงง ร้อยห้าสิบห้าสิบห้าสิบ นี่ทุกคนแล้วก็ห้า ร้อยนะคะ อุ้ยแพงมาก ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย ห้าร้อย ห้าร้อยเมื่อไรจะได้ห้าร้อยฉันเพิ่งได้สองร้อย โอ้โห เพิ่งได้สองร้อยเองจะเอาห้าร้อยจะเอาห้าร้อย นี่ นี่ทุกคน ทึกเก็บ อืม งั้นเดี๋ยวซื้ออันนี้ก่อนก็ได้ นี่ประตูเลเซอร์ นี่เลยทุกคนสองร้อยเอา เดี๋ยวสร้างกำแพงก่อนนะคะ นี่เลย ทึบ สองร้อยนี่ไงทุกคนได้แล้วนะคะ นี่ร้อยห้าสิบไปกัน ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบโอ้โห แล้วเมื่อไหร่มันจะได้ห้าร้อย ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบเดี๋ยวสร้างข้างๆก่อนนะคะ นี่เลยทุกคนปึ๊บกระจกใสนะคะ ห้าร้อยแล้วเมื่อไหร่มันจีได้ เฮ้ยกระโดดกระโดดกระโดดจนมือหงิกมืองอแล้วนะคะ ห้าร้อยอุ้ย เมื่อไหร่จะได้ห้าร้อยเมื่อไหร่จะได้ห้าร้อยฉันอยากได้ห้าร้อย อืม ห้าร้อยอืมทำไมมันจะแพงจังแสดงว่าต้องเป็นเครื่อง คิว ซี แน่เลยทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะ คือเครื่องที่ทำให้จำนวนเงินเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเลยนะทุกคนดูจากคลิปคนอื่นมาเนี่ยคือจำนวนเงินน่ะอย่างเพิ่มสมมติร้อยห้าสิบมันก็จะเพิ่มไปหลายๆบาทเลยทุกคน น่าต้องเป็นเครื่องตัวนั้นแหละที่มันสแกนด้วยทุกคน เย้ในที่สุดห้าร้อยของน้องมิ้วก็มาถึงอุ้ยจับคีย์บอร์ดผิดท่าแล้วติ นี่วู้ฮู้ต่อมาหกร้อยนะคะอ๋อไม่ใช่เครื่อง คิว ซี แต่ว่ามันเพิ่มมูลค่านะคะ หกร้อยโอ้โห เออนี่ไงทุกคนปึ๊บนี่ ชึบนี่อุ้ยได้เป็น ดาบนะคะ แล้วก็อีกอันก็สามร้อยนะ ทึบ เย้ได้สามร้อยตอนแรกได้สามร้อยตรงกันแหละทุกคนทึบทึบ อุ้ยกระโดดสูง เฮ้ยดีเลยดีเลย นี่ทุกคน ปริมาณก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ทึบ นี่เลยทุกคนหกร้อย นี่เลยทุกคน ฮึบนี่ชึบ ชึบ ฮึบ นี่เลยทุกคนหกร้อยใกล้จะมาถึงสี่ร้อยแล้วทุกคนสี่ร้อยแล้วนี่ หกร้อยเมื่อไหร่จะมา เย่ได้แล้วนะคะ จึ๊บเย่ นี่เลยทุกคนต่อมา หกร้อยเหมือนกันนะคะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวไปหาเก็บเงินดีกว่าทุกคน นี่เลยอุ๊ยอะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรทุกคนคืออะไร อุ๊ย ฮะ บอลลูน เฮ้ยมีบอลลูนด้วยทุกคน เฮ้ยขับบอลลูนเองอย่างเงี้ยทุกคน นี่ทุกคนนึมเงิม นี่เลยทุกคนกินเงิน <laughs> มาดูกันว่าขึ้นเท่าไหร่แล้ว ชึบอื้อหือ โอ้โหแปดร้อยกว่าแล้ว ซื้อได้แล้วทุกคน เย่ไปชั้นชั้นสองนะคะ ฮึบ นี่ทุกคนได้เพื่อนจะมาบุกเราใช่ไหม เฮ้ยไม่เอาไม่เอาทุกคน อืม ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่ให้เธอเข้ามาหรอกเกีย นี่นี่นี่ไปฟันกับมันเออ นี่ จึ๊บนี่เลยทุกคน นี่หกร้อยจัดไปหืม แล้วก็ น่าจะชั้นสองนะคะเดี๋ยวเอาเงินไปก่อน ทึบสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะ เอ อืม สี่ร้อยนี่ไงทุกคนพึบ เป็นเออสายพานนะคะ แล้วเราก็ต้องมาเอาเงินข้างล่างหรืออีกวิธีหนึ่งคือหลอกล่อให้เพื่อนเข้ามานะคะแล้วฆ่าเพื่อน แบบนี้ก็เป็นวิธีคอยเงินนะทุกคน เนี่ยปึ๊บ นี่ถ้าเพื่อนมาดูคือเอกแรกเลยนะคะ ว่านี่คือหมายถึงว่าอ๋อวาร์ปนะคะเชิญเพื่อนก็ได้นะ นี่ ปึ๊บมาดูทับ นี่สามคน ใครจะเข้ามากับเราบ้าง โอ้ยเขาไม่อยู่ในนี้นะคะอุ้ยเกือบกดผิดไปแล้วไม่เรา นี่โอ้โห ฮึบอืม นี่เลยทุกคนเอาไม่ได้กดนะ แปดร้อยจัดไปเลยอันนี้ โอ้โหแปดร้อยห้าสิบทุกคน โอ้โหแพงเวอร์ แพงสุดๆงั้นเดี๋ยวเราก็ต้องออกมานะคะ ฮึบ ชึบนี่อุ้ยเขียวอือเลยก็คือเป็นเงินทั้งหมดเลยนะคะ ทึบ นี่เลยทุกคนทึบ เฮ้ยนี่ไง โอ้โหเงินเพียบ นี่เลยทุกคน ทึบ พึบพึบนี่เลยเก็บไปแล้วนะคะ นี่เลยทุกคนทึบ ทึบนี่เลยสามร้อยกว่าแล้วกับโรงงาน เดี๋ยวโรงงานเราสีอะไรลืมอ่ะ ลืมสีโรงงานตัวเองแล้วเลือกสีม่วงใช่ไหมทุกคน เอาลืมใช่ใช่ใช่สีม่วงสีม่วง เฮ้ยอะไรอ่ะม่วงม่วงเหมือนกัน มันต้องมีทุกโรงงานสิ โว้ย อืม เป็น อุ้ย obby ทุกคน หรือว่าด่านกระโดด บน map อือโอ้โห เล่นฆ่าเวลาได้เลยนะเนี่ยทุกคน อุ้ย แล้วเราก็ต้องมาเอาเอาเงิน เอ้ย เอา เอาของใหม่ โอ้โห นี่ทุกคนแล้วเรานะคะก็จะปึ้ง ชึบ ชึบ นี่เลยทุกคน ปึ๊บปึ๊บ นี่ มาไหม เป็นด่าน obby นะคะ หรือว่าด่านกระโดดบน map ซึ่งสูงมาก ดูสิ ทุกคน เป็นด่านกระโดดหรือด่าน obby ฆ่าเวลานั่นเอง ซึ่งทำให้เงินของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมากด้วยนะ แล้วก็แถมยังไม่มีใครเอาของเราได้อีกด้วย เพราะว่าของเรามีประตูเลเซอร์ เว้ย ทำไมกลับมานี่ใหม่เลยอ่ะ อุ้ย เฮ้ย ของเรามันสูงป่านี้แล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน แป๊บนึงนะ แล้วเอาสีม่วงไม่ใช่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราสีม่วง เฮ้ย อะไรเนี่ย มีคนมาแย่งของเราทุกคน อุ้ย จะหายใจความหมดนึกว่าอะไร เย่สามพันกว่าแล้ว ปึ้ง นี่เลยทุกคน นี่ นี่ทุกคน ชึบ ชึบ นี่เลยทุกคน ชึบ อุ้ย เงินไม่พอ งั้นเดี๋ยวน้องมิวนะคะ จะลงไป ทุกคนคือเสียงจะอ่อยๆหน่อยนะคะ เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้น แต่ว่าไม่เป็นไร น้องมิวจะพาไปกระโดดด่านอ้าอ้าอ้า <laughs> obby กันนะคะ หรือแหล่งกระโดด ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีค่ะ เพราะว่ามีทุก map แล้วนะคะ ตอนนี้สามารถเข้าไปเล่นแบบไหนก็ได้ ตามใจชอบเลยนะคะ อุ้ยเท้าน้องมิวเกือบไปนิดเดียวอ่ะ นี่พึบ ทึบ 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 อืม เดี๋ยวน้องมิวจะมากระโดดตรงนี้ใหม่นะคะทุกคนนะ อุ้ยเหมือนมันเริ่มห่างไปเรื่อยๆเลยอ่ะทุกคน อืม ทึบ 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 อุ้ยได้รับเงินห้าร้อยนะคะ โอ้โหย ดีมากเลยเนี่ย อืม เดี๋ยวหาโรงงานน้องมิวก่อนนะคะ เนี่ยทุกคนมันชอบจะเป็นแบบนี้พอเราชนะ นี่ เออนั่นเนี่ยทุกคนคือมันเป็นโรงงานเพื่อนแทนอ่ะก็คืองงนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่งงนะ เนี่ยแล้วเข้ามาเสร็จแล้วคือเราจะหายใจคว่ำใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนเออมันบากแน่เลย ทึบนี่ ทึบนี่เลยทุกคน อืมอันนี้โอ้โหชั้นสามยังมา เลยทุกคนหืม นะพันหกโอ้โหมีแต่พันห้าทุกคน วิแปดร้อยเออได้อยู่เด้อทุกคนว่าไป นี่แล้วก็พันหกนะคะ คือทุกคนคือเล่นข้ามเวลาก็ได้นะ นี่เลยแล้วก็มาดูข้างล่างกันค่ะ มาดูกันว้าว นี่เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมค่ะลืม อา อา อาวุธนี่ นี่เลยทุกคน น้องมิวจะออกไป ฆ่าเพื่อนค่ะ มาดูกันว่าเพื่อนจะมีอาการอย่างไร เมื่อเราฆ่าเพื่อนอ๋อทุกคน โรงงานสีม่วงมีสองโรงงานไอ้เราก็มาเกิดเราก็ตกใจหมด คนละม่วงนั้นม่วงอ่อนของเราม่วงเข้มนะคะโหไอ้เราก็ตกใจหมดเลย <laughs> นี่เลยเดี๋ยวน้องมิวจะไปแก้แค้นเพื่อนค่ะ นี่เลยทุกคน ฮึบ เออ คนนี้เหรอกึ๊บ นี่ ตายแล้วไปแล้วจ้าเพ่นแล้ว ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะอย่ามาโทษฉันเลย เฮ้ยมีรั้วกันด้วยทุกคน แต่นางฟ้าอย่างเรายังไงก็ไปได้อันนี้นั่นไงว่าแล้วทุกคนว่าต้องจะ Robux นะคะโอ้โหสูงป่านี้ ยังไต่ได้อีกเหรอทุกคน เดี๋ยวเราจะไปบุกสีฟ้ากันค่ะไป เริ่มแผนการ <laughs> นี่เลยทุกคน นี่เลยนะ ซึ่งอันเนี้ยเอ่อ อาวุธน่าจะเหมือนเหมือนกันนะทุกคนนะ นี่อุ๊บมาขโมยอาวุธเพื่อนให้หมด แล้วอุ๊ยนั่นไงใช่เจ้าของโรงงานไหม เฮ้ย ทึก เอ้ยใช่ทุกคน ใช่นะคะเราก็จะเอาอันเนี้ย ฮึ ยิงไปที่เพื่อนนะคะ มาดูกันว่าเพื่อนจะเป็นยังไง นะ ทุกคน ทึบอืม นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน นี่นี่ไงทุกคนเราอ๋อไม่ใช่นะ เดี๋ยวจะมาเทรดกับหุ่นกัน นะทุกคนนะ นี่ไงหุ่นตัวนี้ ปึ๊บ เฮ้ยได้ทุกคนแล้วเขาก็ตายเลยอะ แสดงว่าต้องเป็นเพื่อนอุ้ยทุกคนแต่เขายังลุกนะเอ้ยน่ากลัว เฮ้ย เฮ้ย หลอนเด้อล่ะทุกคน นี่มาเอาเงิน แล้วเราจะไป เออยังไงนะทุกคน ฆ่าเพื่อนค่ะ นี่เลยสีฟ้านี้อืมกำลังมาใหม่เหรอ นี่ ชึบนี่ทุกคน นี่ อึบนี่เลยทุกคน ชึบ ชึบชึบนี่เลยทุกคนก็ยิงไม่ยั้งเลยนะคะ ยิงจุดเดิมแบบนี้อึบ ฮึบพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเราจะ อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ทุกคนว่าจะมาบุกห้องเพื่อนซะหน่อยอ่ะมาดูเงินเรา อุ้ยหกพันเองอ่ะ น้อยจุง เดี๋ยวเรานะคะจะมา นี่เลยทุกคนปึ๊บปึ๊บ นี่เลยทุกคน อุ้ย ได้กล้วยแล้ว นี่ทุกคนชึบหกร้อยมา ทุกคน อุ้ย ได้จรวดแล้วยูฮูนี่หกพันสี่โอ้โห เดี๋ยวน้องมิวมาต่อ part สองกันแล้วกันนะคะ ก็เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิวนั่นเองสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ